สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่องค์นี้เลยนะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ เป็นพระยืนนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้มีคราบชุบรัก ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ ชื่อรุ่นสุขใจนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อกะไหลนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตปีสองสี่หกเก้านะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ ด้านหลังนะคะจะมีเหมือนเป็นโค้ดธรรมจักรแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะเป็นเหรียญยืนนะคะหลวงปู่มหาศิลานะคะชื่อรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะปีพศสองห้าหกหกนะคะเนื้อผิวรุ้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมอายุครบแปดรอบนะคะปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะที่ระลึกอายุครบแปดสิบสองปีนะคะด้านหลังเขียนปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ รายการที่สิบสองนะคะเป็นพระปิดตานะคะด้านหลังมียันตุ๊กตาแบบนี้เลยนะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะองค์นี้ รายการที่สิบสามนะคะเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะเป็นเหรียญเหมือนทรงระฆังแบบนี้เลยนะคะเขียนว่าที่ระลึกนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญชนะมารนะคะหลวงพ่อคูณเนื้อผิวรมดำนะคะปีพศสามเจ็ดนะคะองค์นี้เป็น รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะหลวงพ่อเปิ่นขี่เสือวัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะเหรียญหลวงพ่อทองมาวัดสว่างทาสีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสองห้าหนึ่งแปดนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดบ้านแคนะคะเหรียญนี้ออกที่น่าจะวัดเดิมบางไหมคะเขียนว่ายกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะมียันตุ๊กตาแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นพระซุ้มกอเนื้อเก่านะคะมีคราบกุด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะมีคราบรักสีดำแบบนี้ด้วยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จองค์นี้ด้านหลังเป็นผิวเรียบนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมปีสองห้าสองสามนะคะ องค์นี้นะคะด้านหลังจะมีตาสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ เขียนว่ารุ่นพิเศษนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ ปีหนึ่งเก้านะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพปีสองสี่แปดสองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สารายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะคะ เหรียญทรงแปดเหลี่ยมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ ด้านหลังเป็นยี่เกาะหงนะคะ เขียนว่าศิรามหาเฮงนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังเขียน รุ่นหนึ่งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐนั่งคุกเข่านะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดอายุครบแปดรอบนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เป็นรุ่นพิเศษปีสองห้าหนึ่งห้านะคะ เป็นเหรียญฉลุนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตามีรอยถักรอบแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวชุบรักมีคราบทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมใต้ร่มเย็นเสาห้าปีสองห้าสองหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญเหนือดวงนะคะหลวงปู่มหาศิลาหน้ากากสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะปีสองห้าหกเจ็ดองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะเหรียญป่าพ่อเหรียญใหญ่นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะเป็นพระศิวลีหลวงปู่โตวัด ประดูชิมพีนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อกเกษมเขมโกนะคะด้านหลังเป็นรูปหนูปีสองห้าสามสองนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะเป็นพระเลื่อนสมณศักดิ์นะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นเหรียญทรงตาลปัตรพัดยศแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเหรียญรัตโตนะคะปีสองห้าหนึ่งหกนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบหกนะคะต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองนะคะเป็นเหรียญเนื้อชุบรักด้านหลังนะคะจะเขียนว่าวัดสามงามนครปฐมมีพระปิดตาแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะเหรียญหลวงปู่ไข่ด้านหลังองค์นี้เป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่ สามสิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบนะคะเป็นพระรอดนะคะพระรอดองค์นี้ใส่กรอบกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญยืนหลวงปู่มหาศิลานะคะรุ่นกฐินรุ่นแรกนะคะปีสองห้าหกหกนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดด้านหลังฉอชิงนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นพระ คุณแม่บุญเรือนนะคะ เป็นคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระนะคะ เนื้อผิวชุบรักมีรอยแต้มทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูนะคะ ปี สองห้าสามสอง นะคะ จังหวัดอยุธยาวัดสะแกนะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นรูปหลวงพ่อทวดด้านหน้านะคะ รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นพระ เหมือนเป็นพระพวกเนื้อชินนะคะ องค์นี้นะคะ นี่เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ปี สองสี่แปดสี่ นะคะ เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อรุ่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบวัดโบสถ์โพทอง ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ปี สองห้าหนึ่งแปด นะคะ นี่หน้าหนุ่มสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ องค์นี้เนื้อผิวสีตะกั่วแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าปี สองสี่หกหก นะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะคะ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีเขียนแบบนี้เลยนะคะ เป็นสถูปหลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ